คันนี้เป็น adv หนึ่งหกศูนย์ ตัวใหม่นะครับ แล้วก็คันนี้มีปัญหาก็คือ อ่า คือรถแต่งมาแล้ว แต่ว่ามาอัปเกรดเพิ่มเติม ในตัวของ ออปชันเสริม นะครับ ก็คือมาเพิ่มเติมของตัวนี้ ตัว rack อุ้มกับปี๊บหลังซ้ายขวา คือตัวนี้เนี่ยลูกค้าซื้อมานะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยคือพอติดตั้งไปแล้วเนี่ยดูไม่เรียบร้อย ดูไม่แข็งแรง ดูไม่สมบูรณ์ เพราะว่า ตัวที่ซื้อมาเนี่ยมันเป็นตัวคล้ายๆแบบกึ่งอเนกประสงค์ที่ที่มันใช้ได้หลายรุ่น แต่พอใช้กับตัว adv อาจจะไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่ ผมก็เลยจัดการแปลงให้นะครับ ด้วยการทำขาจับใหม่นะครับนี่ขาจับแล้วก็แอบน็อตไว้ข้างในนี่นะมันจะมองไม่เห็นเลย ขาจับแอบน็อตไว้ข้างใน แล้วก็ตัวหลังเนี่ยก็ทำการเชื่อมใหม่ นะครับ ด้วยการแอบน็อตไว้ด้านล่างนี่เหมือนกันนะครับ งานที่ออกมาก็จะแข็งแรงมากประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถถอดน็อต ออก ถอดน็อตออกมา ขาจับก็ยังไม่เห็นก็ยังดูเรียบร้อยอยู่ นะครับ แล้วก็ แล้วก็มี ดามกลางตรงนี้ระหว่างเชื่อมสองจุดเข้าหากันเนี่ย ก็ไม่ได้โดนตัวรถ นะครับ แล้วก็แข็งแรงดี นะครับ แล้วก็น็อตทุกอย่างเป็นไล่เป็นสแตนเลสหมดเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ย ในส่วนของการปรับองศาเนี่ย ก็สามารถปรับองศาได้ สามารถปรับองศาขยายออก เพื่อให้ปี๊บมันระนาบกับรถหรือว่าระนาบกับถนน นะครับ เรื่องปรับ balance สูงต่ำตัวนี้ก็สามารถปรับระยะสูงต่ำได้ ดันไปหน้าได้ ดันถอยหลังได้ แล้วก็ปรับแคบกว้างได้ ตามใจชอบนี่ผมเผื่อให้เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ประมาณนี้เลยครับ ใคร ที่ซื้ออะไรมาแล้วติดตั้งไม่จบหรือติดตั้งไปแล้วเนี่ย ยังไม่เรียบร้อยเนี่ย ก็สามารถที่จะ สามารถที่จะเอารถมาให้ผมเนี่ย มาติดตั้งได้นะครับ ประมาณนี้เลยส่งงาน adv หก เขาเรียกว่า ไอ เอ adv หนึ่งหกศูนย์ ด้วยแล้วกันนะครับ เอฟ ไฟ อะไรแต่งช่างแฟลตยะลาก็ยินดีต้อนรับนะครับ สวยงามเลยขอบคุณลูกค้าจากนราธิวาสด้วย โอเค ประมาณนี้นะครับ